ของพระโอษฐ์สักครั้ง ตั้งใจเขานิ่งควัน ราชันทุกบททุกตอน
เชื่อไหม หนึ่งชั่วโมงนะ
ส่วนของเจ้าหน้าที่ได้แบ่งเจ้าหน้าที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับในตอนนี้นะคะ แขกผู้ใหญ่ที่ได้มา
ทำโครงการเมืองสะอาด คนในชาติมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา สิบห้านาฬิกาพร้อมกันทั่วประเทศ และเพื่อเป็นการบายรัฐบาล กิจกรรมหลักมีดังนี้ หนึ่ง คัดเลือกพื้นพร้อมกับส่วนกลาง สาม แจ้งการกำจัด พร้อมทั้งการกำจัดเก็บมูลก็เป็นการรณรงค์แบบ BiG Cleaning Day โดยร่วม
นะครับท่านผู้พันรเก้าพันหนึ่ง ท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านท่านหัวหน้าส่วนนะครับ เนื่องจากในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านติดภารกิจสำคัญนะครับรวมทั้งการกำจัดผักตบชวาวัชพืชเป้าหมายในเบื้องต้นที่จะให้เกิดสัมฤทธิ์ผล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับนี่จะเป็นรูปธรรมได้อย่างที่ผมบอกสองสิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมคงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องในโอกาส ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา
ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราชแห่งนี้ และถนนริมน้ำนะคะ แล้วก็